สวัสดีตอนเย็นนะคะ ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะ มาเด็ดลูกมะละกอที่ไม่สมบูรณ์ออกนะคะ เพื่อการเจริญเติบโตที่ดีค่ะ เราจะเอาลูกที่มีลักษณะไม่สมบูรณ์ออกนะคะ บางขั้วก็จะมีสองลูกนะคะ เราเอาออกหนึ่งลูกนะคะ เราจะเหลือไว้นะคะ เพื่อให้ลูกที่เหลืออยู่นะคะ โตสวย เราจะเก็บออกนะคะ มะละกอดกมากค่ะ ลูกกำลังโตเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเปรียบเทียบกับมือดูค่ะ นี่นะคะ ลูกโตแล้วก็แข็งแรงค่ะ สวยผิวเรียบนะคะ สวยทุกลูกเลยค่ะ ลูกที่เราเด็ดออกนะคะ สามารถไปต้มแล้วก็ทานกับน้ำพริกได้ค่ะ ตอนนี้ก็เด็ดเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ